สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามา ชม กระท่อมกลางน้ำครับผมเป็นของ ภัทกรฟาร์มก็คือเป็นของพ่อผมเองครับ กระท่อมหลังนี้ก็ ทำอยู่บนสระครับผม บนสระก็จะทำเสาเก้าต้นเนาะแล้วก็มีห้องนอนหนึ่งห้องห้องโถงนะครับ งบประมาณก็ถ้าบวกแล้วอุปกรณ์อะไรค่าลงค่าแรงก็น่าจะประมาณแสนนะ น่าจะประมาณแสนแหละ นี่คือกระท่อมกลางน้ำครับ เผื่อใครมีไอเดียเอาไปทำ อันนี้ก็คือฟาร์มก็คือเหมือนกับบ้านสวนตากอากาศครับ แล้วพ่อเขาก็ทำ ห้องน้ำครับผมทุกคนมีห้องน้ำให้ด้วยข้างในปลูกกระเบื้อง เดี๋ยวนี้จะพามาชมสวนครับ ปกติผมก็จะเลี้ยงวัวเดี๋ยวผมจะพาไปดูวัวเนาะอันนี้ผมปลูกต้น ต้นไม้ไว้ครับมีต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นกล้วยต้นอ้อยนี่คือ เราจะทำ ปลูกยาไว้ครับมีแพงโกล่ามี อะไรนะ เนเปียมีอะไรเงี้ยแต่มันก็ ตัดบ้างอะไรบ้างอ๋อมีเป็ดด้วยครับทุกคน มีเป็ดนะ นะเลี้ยงเป็ดไว้นะครับ ในสระมีจะมีสองลูกครับ เราก็จะเลี้ยงปลาไว้ เผื่อเราหิวแล้วก็ จับมาเป็นอาหารได้หรือผมก็เลี้ยงหอยไว้นะถ้าใครหิวหอยก็งมได้น้ำไม่ลึกมากครับประมาณเมตรกว่าๆก็ลงได้สบายๆนี่ครับ แล้วบรรยากาศครับบ้านๆเลย แล้วก็ปลูกหญ้าให้วัว ผมเลี้ยงวัวประมาณสิบตัวมั้ง นะครับ ปลูกหญ้า มีสระเอาไว้รดน้ำ นะครับปลูกต้นไม้ นี่ครับมาดูบรรยากาศมุมนี้ครับผมสวยๆมุมบ้าน นะครับน้ำกระท่อมที่เราอยู่กันเห็นนะครับ สวยๆลมเย็นๆครับ อ่า มีเป็ดนำ เลี้ยงเป็ดนำ ครับ นี่คือบรรยากาศ บ้านๆเลยครับผม ไปเดี๋ยวผมจะพาอ่าตรงนี้ครับ ตรงนี้หลังคานี่ก็คือ เป็นเหมือนกับโรงเก็บฟางโรงเก็บฟางโรงเก็บของฟางได้มาจากไหนครับ ฟางก็ได้มาจากการเกี่ยวเข่าตรงนี้ครับผม นี่ก็คือนาพ่อผมนี่แหละ เขาก็เกี่ยวเข่าเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอารถมาอัด พออัดเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอามาขึ้นในโรงฟางตรงนี้ครับ ส่วนระบบน้ำตรงนี้ โหลดจากโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ดึงน้ำจากบาดาลขึ้นมาแล้วก็เป็นสปริงเกอร์ครับโหลดน้ำ เนี่ยคือโรงฟางครับ ก็ใส่ได้ประมาณเป็นหลายร้อยก้อนนะ หมดนี่เต็มนี่ก็หลายร้อยก้อนนะ นะครับนี่ก็คือโรงฟางเดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์ของเราคือ เราทำตรงนี้มาเพื่อเราอยากจะ ทำเลี้ยงวัว นะ มาครับ วัวนะครับ วัวตัวนี้ก็ใกล้คลอดเต็มที่ นะครับใกล้คลอดละ ข้างในคอกอีก นะครับ กับท้องอีกประมาณสี่ท้อง นี่ให้มันกินหญ้าให้กินฟาง นะครับกลางคืนเราก็จะเปิดไฟ เหมือนฟาร์มอื่นทั่วไปเลี้ยงแบบบ้านๆพื้นผมเนี่ยจะเป็นลักษณะ เทปูนเลยนะครับเพื่อให้มันเก็บ มูลสัตว์ได้ง่ายๆนะ มาดูครับนี่มีทั้งวัว สีแดงเนาะ ก็ก็จีงามหน่อยนึงแล้วก็จีวัว บ้านบ้านก็จะมีเลี้ยงผสมกันไป นะครับ ครับจับได้เนาะคุ้นชินนะครับ จับได้อะไรได้เนาะ แล้วก็จะมีวัวตัวใหญ่หน่อยฝั่งนี้นะครับ นี่เลยก็คือบรรยากาศก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำก็จะมีการเลี้ยงวัว มีห้องมีกระท่อมเพื่ออยู่อาศัยมีสระน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย มีเป็ดอีกนะครับอาจจะเลี้ยงไก่อีกแล้วก็มีโรงฟาง นี่ครับในพื้นที่ประมาณ สองไร่มั้งฮะตรงเนี้ยที่ทำนะ ถ้าใคร จะเอาเป็นแนวทางหรืออยากจะดูเป็นไอเดียก็ ก็ได้ครับ นะครับเลี้ยงวัวก็มีความสุขครับเพราะว่าวัวมันค่อนข้างเชื่อง เดี๋ยว เดี๋ยวเราเกี่ยวเข่ามดเนี่ยเราก็จะเอาวัวออกไปออกปล่อยข้างนอกเลยเพื่อให้มันไป หากินแล้วก็ จะได้แบบตากแดดให้มันมี ผิวพรรณที่ดีสุขภาพดีครับนี่ก็คือเบื้องต้นของพันธกรฟาร์มครับ สำหรับใครที่ อยากจะมาดูอะไรก็มาได้ครับผมอยู่บ้าน อันนี้คือบ้านโคกเม็ก ตำบล ศรีณรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ มาดูได้ครับไม่หวง ปลูกต้นไม้ปลูก ผักเพิกอะไรไปกินก็เยอะแยะไปนะครับ ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวครับบรรยากาศกำลังเย็นๆสบายๆนะครับนอนเล่นสบาย วัวก็ ให้มันนี่ครับตัวอย่างก็คือมันก็เล็มหญ้าของมันไปเรื่อยๆครับผม เนี่ย มันใกล้คลอดละก็เลยปล่อยมันออกมาเล็ม นะมันหิวก็ให้มันเล็มไป เล็มไปเรื่อยครับเล็มไปเรื่อย นี่ก็คือพัฒกรฟาร์มครับนี่ก็คือวัวของผมอันนี้มีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มีสิบตัวแล้วก็อยู่ในท้องอีกสี่ท้องครับก็จะเป็นประมาณสิบสี่ตามมันคลอดนะ คลอดก็จีสิบสี่ใครอยากได้สวยๆงามๆมาดูได้นะครับแบ่งปันกันได้นะ ราคาก็ไม่แพง นะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นก็คือพัฒกรฟาร์มทั้งหมดครับ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับดูกันมากๆสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะเจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ